สวัสดีครับนักเรียน พบกันอีกใน EP การลบเลขฐานนะครับ ซึ่ง EP ก่อนหน้านี้คือการบวกเลขฐาน ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็อย่าลืมไปกดดูได้นะครับ ในลิงก์ ของครู ที่เตรียมไว้ให้ หรือเข้าไปในที่ช่อง YouTube นายตะวันได้เลยนะครับ เจอแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวจะงงว่าการลบเนี่ยทำไมไม่ค่อยเหมือนการบวก เดี๋ยวลองไปเทียบกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทวนการลบแบบบ้านๆที่เราเคยรู้จักกันก่อนนะครับ เช่นเรามี 12,045 เนี่ยอยากลบกับ 6,369 เราจะลบยังไง มานะ เริ่มเลย น่าจะลบกันได้ทุกคนนะที่ดูขนาดนี้5ลบ9เนาะมัน ตัวตั้งมันน้อยกว่ามันลบไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยต้องไปขอยืมมา เลข4ให้ยืม เวลาเลข4ให้ยืมเนี่ย มันให้ยืมไป10ใช่ไหมครับมันเลยมารวมกับตรงนี้เป็น15เนาะ รวมเป็น15รวมเป็น15ทำไมมันถึงให้มาทีละ10สาเหตุที่ให้มาทีละ10เพราะว่ามันคือเลขฐาน10เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนกำลังทำโจทย์ข้ออื่นๆอยู่ ถ้ามันเป็นเลขฐาน6เวลามันให้ยืมมันก็ต้องให้ทีละ6นะครับ โอเคตรงนี้เลยเหลือ3มา ก็ลบเลยครับก็เป็น15ลบ9ก็เหลือเท่าไหร่ เหลือ6ใช่ไหมครับ มา3ลบ6ลบไม่ได้อีกแล้วก็เลยต้องขอยืม แต่รอบนี้0ไม่มีให้ยืมด้วยเพราะ0ก็หมดตัวเหมือนกันครับก็เลยต้องไปขอยืมจาก2มาอีกทีหนึ่ง มา2ก็เลยให้ยืม2ก็เลยเหลือ1 2ให้ยืมมา10ใช่ไหมครับมันไม่ใช่1เนาะครูบอกแล้วเมื่อกี้ให้ยืมมาทีละ10 10ก็เลยต้องแบ่งไปให้3ด้วย10ก็เลยเหลือ9 10แบ่งไปให้3 1แต่1นั่นคือ10ก็เลยกลายไปเป็น13นะครับ แน่นอนมันยังง่ายอยู่เพราะมันคือการลบเลขแบบเบสิกสุดๆ13ลบ6ได้7 9ลบ3ได้6 1ลบ6ไม่ได้ก็เลยไปขอยืม1ตัวข้างหน้าตัวข้างหน้าก็เลยหมดเกลี้ยงเลยชึบ1ให้มา10ก็เลยรวมเป็น11 11ลบ6ก็เลยเหลือ5จบครับข้อนี้ก็ตอบ เรียบร้อย นั่นคือระบบเลขปกติเนาะ ชีวิตจริงมาแล้วนะครับ นี่เลยชีวิตจริง มา เราจะเริ่มลบที่เลขฐาน2ก่อนนะครับก็ตั้งเหมือนธรรมดาทุกอย่างคิดเกือบเหมือนเดิมนะครับเกือบเหมือนเดิม ลบกันนี่คือตัวตั้ง นี่คือ ตัวหาร มาจะลบกันแล้วนะครับจริงๆมันต้องเขียนคำว่า2อยู่ตรงนี้ด้วยนะ แต่ครูขอประหยัดเนาะเรารู้อยู่แล้วแหละว่าข้อนี้กำลังทำเลขฐาน2อยู่1ลบ1ก็ลบเหมือนเดิมนะครับ1ลบ1ก็ได้ อ้อขออภัยไม่ใช่1ลบ1ครูพูดผิด1ลบ0ก็ได้1เนาะ1ลบ0ได้1ต่อไปก็0ลบ1ลบ1ก็ได้0ครูไปพูดเฉลยก่อนเมื่อกี้1ลบ1ก็ได้0 0ตรงนี้ครับเนื่องจากมันอยู่ตัวหน้าสุด อนุโลมว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบ ตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้เลข0นะครับเฉพาะตัวด้านหน้าสุดนะก็ตอบ1ฐาน2อย่าลืมใส่คำว่าฐาน2ด้วยนะครับ โอเคสรุปตั้งแต่ทำมามันก็คือการลบเลขธรรมดานั่นแหละแต่อย่าลืมใส่ฐาน แล้วทำไมครูบอกว่ามันจะยากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง มันจะยากตอนที่เราเริ่มยืมกันครับตอนนี้เมื่อกี้เราลบใช่ไหมไม่มีการยืมเลยครับ มา เดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่2กันครับ มาครับ1 1 1ฐาน2ลบ1 1ฐาน2สังเกตนะครูไม่ได้อ่านว่า11แล้วนะครับ ลบ ข้อนี้ง่าย เอาข้อง่ายๆมาให้กำลังใจก่อน แต่ครูว่า มันจะง่ายเกินไปเนาะ ขอเปลี่ยนหน่อยเนาะ ฉุกเฉินนะเปลี่ยนฉุกเฉินเพื่อไม่ให้โจทย์มัน ง่ายเกินไปขอเปลี่ยนอันนี้ เป็นเลข0แก้ตรงนี้เป็นเลข0เดี๋ยวมีเหตุผลอยู่ทำไมต้องเปลี่ยนเป็นเลข0มันจะได้ตรงกับโจทย์ข้อ3หน้า31นะครับอ้อขออภัยครับ มันจะได้ตรงกับโจทย์ข้อ3หน้า32หน้า32อยู่ในชีตของเรานะ หน้า32ซึ่งตรงกันแน่นอน เดี๋ยว มาลองดูแต่ในหน้า32นะมันจะเป็น111นะ แต่ครูแก้ให้เป็น101เพื่อให้มันดูยากขึ้น มาเริ่มการลบครับ 1ลบ1ก็ได้0ก็ไม่มีอะไร1ลบ1ได้0ต่อนะ0ลบ1ลบไม่ได้ครับลบไม่ได้ สาเหตุที่ลบไม่ได้เพราะ0มันน้อยกว่า เลยต้องไปขอยืม หน่อยหนึ่ง 1ก็ให้มาครับ1ให้มา 1ใช่ไหมมันก็เลยเหลือ0แต่เลข1ที่มันให้ยืมมาเนี่ย มันอยู่ในฐาน2ใช่ไหมครับ การให้ยืมมามันไม่ได้ให้ยืมมาแล้วกลายเป็น10เหมือนข้อแรกๆที่ครูสอนตอนต้นคลิปนะเวลามันให้ยืมมาก็เลยกลายไปเป็น2เพราะฉะนั้นเลขฐาน2เวลาให้ยืมก็ต้องให้ยืมทีละ2นะครับ ไม่ใช่ให้ยืมทีละ10นะ อันตรายนะตรงนี้ เวลายืมต้องให้ยืมทีละ2มาก็ลบได้แล้วครับ2ลบ1ก็ได้1ครับจบครับ ส่วนตัวข้างหน้าเลข0ตัวสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้เนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้ สรุปข้อนี้ก็ตอบ1 0ฐาน2มา ทีนี้ อีกนิดนึงถ้ามันเป็นโจทย์ตัวนี้ล่ะโจทย์ที่ครูไม่ได้แก้โจทย์ที่ครูไม่ได้แก้อะไรเลย เมื่อกี้ครูแก้ตรงกลางให้มันเป็นเลข0ใช่ไหม ข้อนี้ยิ่งง่ายเลย1ลบ1ก็เหลือ0 1ลบ1ก็เหลือ0 1ตัวนี้ก็ลงมาเลยก็ได้1ถ้าเป็นโจทย์นี้นะครับก็จะตอบ1 0 0ฐาน2นี่คือสาเหตุทำไมครูอยากแก้เลขเพราะว่าเดี๋ยวมันง่ายเกินไป มา ขอฐาน2อีกสักรอบเนาะฐาน2อีกสักรอบเพราะเรา เรียนฐาน2หนักในโรงเรียน เป็น ลบ เริ่มนะครับวิธีทำ1 1 0 0นี่คือตัวตั้ง นี่คือตัวลบ ลบกับ1 0 1นะครับ มาโอ้โหขึ้นมานี่ก็ได้ยืมกันเลยครับ ขอยืม ไอตัวนี้ก็ไม่มีอีกครับขอยืมต่อครับชื่อยืม โอเคมันให้ยืมครับ มันเสียสละตัวเองให้ยืมมันก็เลยเหลือ0ใช่ไหมเหลือ0แต่เลขที่มันให้ยืมไป1เนี่ยมันไม่ใช่1นะ ย้ำอีกทีมันอยู่ฐาน2ก็เลยกลายไปเป็น2ให้ยืมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น2ก็เลยต้องแบ่งต่อแบ่งยืมไปต่อ2ก็เลยเหลือแค่1ครับ2มันให้ยืมต่อ สรุปตัวสุดท้ายได้จากการยืมมาเป็น2ครับ ระวังการยืมดีๆเลขฐาน มาเริ่มลบได้2ลบ1ก็เหลือ1 1ลบ0นะครับ1ลบ0ก็เหลือ1อ้าวตัวที่3มีปัญหาเลยให้ชาวบ้านเขายืมไปจนหมดแล้วตัวเองไม่มีแล้วทีนี้0ลบ1ลบไม่ได้ก็เลยต้องไปขอยืม1ตัวหน้าสุดอีกแล้ว1ก็ให้ยืมตัวเองก็เหลือ0ให้ยืมไปเป็น2นะครับอย่าลืมนะฐาน2ต้องให้ยืม2 2ลบ1ก็เหลือ1จบครับเรียบร้อยข้อนี้ตอบ111ฐาน2ครับให้จดตามก่อน ข้อต่อไปเดี๋ยวเราออกจากฐาน2บ้าง เดี๋ยวเราไป จัดฐาน9กันเลยโอ้โห มานะฐาน9 7 0 2 4ลบ4 6 7 5ฐาน9นะครับฐาน9ฐาน9เวลาให้ยืมก็ให้ยืมทีละ9นะครับ ให้ยืมทีละ9แล้วก็ฐาน9เตือนตัวเองนิดนึงฐาน9ใช้เลขได้แค่0 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับห้ามใช้เลขเกินนี้นะครับ มาเริ่ม4ลบ5ลบไม่ได้ขอยืม 2ก็เลยให้ยืม2ก็เลยเหลือ1เหลือ1 2ที่ให้ยืมมาน่ะ มันให้มา9นะมันไม่ได้ให้มา1นะเพราะเวลาให้ยืมมันก็ให้ยืมทีละ9นะครับรอบนี้9มาเจอกับ4 9ที่ได้ยืมมามาเจอกับ4ครับ เลยรวมกันเป็น13ครับ9ได้ยืมมามารวมกับ4นะเลยกลายเป็น13อ่ะ13ลบ5ได้แล้วครับ13ลบ5ได้8ครับ จบครั้งที่1ต่อไป 1ลบ7ก็ลบไม่ได้อีกแล้วต้องขอยืม ขอยืม0 0บอกไม่มีให้ยืมเหมือนกัน0ก็เลยไปขอยืมจาก7ต่อ7เสียสละให้ยืมก็เลยเหลือ6นะครับเหลือ6ให้ยืมมาเป็น9แต่ครูจะไม่เขียน9ครูจะเขียนแค่8ทำไมต้องเขียนแค่8เพราะมันจะให้ยืมต่อก็เลยไหนๆก็หักไปเลย1เหลือแค่8นะ แบ่งให้เลข1แบ่งมา9 9เจอกับ1ที่ขอยืมเลยรวมร่างกันเป็น10นะครับ10ลบ7เลยเหลือ3 8ลบ6ลบได้ไม่ต้องขอยืม8ลบ6ก็เหลือ2 6ลบ4ก็เหลือ2จบเรียบร้อยสรุปข้อนี้ตอบ2 2 3 8ฐาน9สรุปสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเป็นพิเศษคือการยืมนะครับ มันอยู่ฐานอะไรก็ ให้ยืมให้มันถูกต้องนะ โอ้โหข้อต่อไป ฐาน12ครับ ฐาน12เตือนสติดีๆ A มันคือเลข10 B คือเลข11และใช้สูงสุดได้แค่ถึงตัว B ห้ามเกินตัว B เด็ดขาด0ถึง9ใช้ได้ นี่คือใช้ได้ มาเริ่ม6 3 0 2ลบกับ A A B 5ลบกัน ข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่ลบกันปวดหัวที่สุดเพราะว่ามันมี A กับ B เตือนสติตัวเองนะใช้ได้แค่นี้นะห้ามใช้เลขอื่นนะครับ มาพร้อม ไปลุย อ๋อตัวแรกก็ได้ยืมนะครับ2ลบ5ลบไม่ได้ขอยืม0ก็ไม่มีให้ยืม0ก็ไปขอยืมต่อเนี่ย3ก็เลยเสียสละให้ยืม3ก็เลยเหลือ2 3เหลือ2เวลา3มันให้ยืมเนี่ยมันให้มาทีละ12เลยนะครับมันไม่ได้ให้มา1นะครับให้มาทีละ12เลยนะ เพราะมันอยู่ฐาน12ก็เวลาให้ยืมให้ยืมทีละ12 12บอก ฉันจะแบ่งให้ต่อเพราะไอ้คนแรกมันไม่พอเพราะฉะนั้น12ก็เลยแบ่งต่อครับก็เลยเหลือแค่11แบ่งต่อเวลาแบ่งก็แบ่งทีละ12เท่านั้นนะครับแบ่งทีละ12ก็แบ่งมาให้ตัวสุดท้าย12ครับอีก แต่ของเดิมมันมีอยู่แล้ว 12 เลยกลายไปเป็น 14 นะครับ เป็น 14 โอเค สรุปกลายเป็นว่าข้อนี้ ตัวสุดท้ายคือ 14 ลบ 5 นะ 14 ลบ 5 เลยเหลือ 9 นะครับ 14 ลบ 5 เหลือ 9 โอ้โห ข้อนี้ยืมโหดมาก ยืมตัวหน้าสุดกันเลยทีเดียว เกือบหน้าสุด มา 11 ลบ b 11 ลบ b ลบง่ายเลย ทำไมครูบอกตรงนี้ง่าย เพราะตัว b ก็คือ 11 ใช่ไหม ตัว b คือ 11 เพราะฉะนั้น 11 ลบ b มันก็หมายถึง 11 ลบ 11 ก็ต้องเหลือ 0 ครับ 11 ลบ 11 เหลือ 0 อันต่อไปตัวสุดท้าย 2 ลบ a a นี่มันคือเลข 10 ใช่ไหม a คือเลข 10 แสดงว่า 2 ลบ 10 ไม่ได้มันไม่พอ 2 เลยไปขอความช่วยเหลือจาก 6 6 ก็เลยบอกโอเคเอาไปเลย 6 ก็เลยเหลือแค่ 5 แค่ 5 แบ่งให้เขาไป เวลาแบ่งนะอย่าลืมนะแบ่งทีละ 12 นะครับ แบ่งทีละ 12 รวมกับของเดิมที่มีอยู่แล้ว 2 จึงกลายเป็น 14 <coughs> เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยกลายไปเป็น 14 หักออก a หรือ 14 หักออก 10 ก็เหลือ 4 ส่วน 5 ตัวสุดท้ายไม่มีใครให้หักก็อยู่เหมือนเดิม สรุปข้อนี้ตอบ 5409 ฐาน 12 ครับ โหดมาก มา เรียบร้อยครับสำหรับการลบวันนี้นะครับ สรุปว่าการลบวันนี้ก็คือ การเปลี่ยนการยืมที่เราเคยรู้จักว่าปกติเนี่ยเราเคยยืมทีละ10ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นการยืมทีละเท่าๆกับฐานที่เรากำลังทำเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมไปทวนการบวกการลบเลยนะครับ เพราะคลิปต่อไปจะเป็นการคูณแล้วก็ตามด้วยการหารซึ่งเลเวลความยากก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วเจอกันครับนักเรียน สวัสดีครับ